สวัสดีครับผม itepdome เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปเปิดซีซั่นของผมเนี่ยที่มันค่อนข้าง lag เลยเนี่ยคือผมรู้แล้วนะครับสาเหตุที่มัน lag เป็นเพราะอะไรนะครับก็คือก่อนที่ผมจะอัดคลิปนั้นนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนซิลิโคน ซี พี ยู นะฮะผมก็ทำแบบตามปกติอะถอด heatsink อ่าแล้วก็เช็ดคราบซิลิโคนเก่าแล้วก็แต้มซิลิโคนใหม่เข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ปกติเนาะแต่ว่าตอนใส่ดิตอนใส่นะครับผมใส่ heatsink มันแบบใส่ไม่แน่นอะเออเข้าใจไหมคือแบบตัวล็อกมันล็อกไม่แน่นนะครับแล้วตัว heatsink เนี่ยมันก็เลยไม่แนบกับตัว ซี พี ยู ของผมนะครับมันก็เลยทำให้มันระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับมันก็เลยกระตุกอย่างที่เห็นโอเคในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ Fortnite ผมก็ไม่กระตุกแล้วนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการชดเชยคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับที่ผมแบบอาจจะเล่นกากไปหน่อยแล้วก็มันดูไม่ค่อยสนุกเลยเนาะอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันแหลกเนาะโอเคครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในคลิปได้เลยฮะโอ้มีคนลงด้วยไปครับอย่ามายุ่งบ้านผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเออเก็บไม่ติดกินเกาะด้วยไม่ต้องกิน <laughs> ปืนไรน่ะอยู่นี่จ้า <laughs> ฮือไหนวะยิงจากไหนวะในพุ่มเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนหรือบอทวะน่ะบอทมีใครอยู่ไหมเฮ้ยเฮ้ยใครยิงเร็วกันวะมีมีเหมือนจะเป็นด้วยครับคอแตกเอาหนีหนีไปไหนอย่าหนีผมหนีไปไม่รอดโอ้สไนเฮ้ยเอาเอามีหลายคนอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวโอ้มาไงวะน่ะ มาไงวะเนี่ย นี่อันนี้ร่มที่หนึ่งนะครับผมไปเล่นให้ได้ที่หนึ่งมา ก็คือจริงๆผมอัดไปแล้วประมาณสองตานะครับแต่ว่าตอนนั้นคลิปมันไม่มีเสียงเว้ยเลยมาอัดใหม่เนี่ยเฮ้ย แต่ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่อง easy อยู่แล้วนะครับ นะโอ้โหร้อยเจ็ดสิบ อือหือ แรงแบบไม่มีอะไรกั้น ต้นอะไรวะเนี่ย ตีแล้วมีเสียง ต้นไม้ไกลพันธุ์ มันอยู่ใส ในนั้นเหรอ เอาเอาหนี มันไปนู่นแล้วทุกคน เราต้องตาม เพราะแถวนี้เราหาคนไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยมันก็มีเร็วกัน เร็วกันเหรอโอ้ใจเย็นๆวัดระยะไกลปะล่ะ เฮ้ยเจอละผมเจอมันละ ขอส่องแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะ ตรงนี้เหรอร้อยเจ็ดสิบทำมาย่อย่อ <laughs> ยิงทะลุไปดี โหลงลงบนยานเลยได้ไหมเนี่ย มันมีบอทขับอยู่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงหลังไหนดี เออลงตรงนี้แล้วกัน มีของไหมเนี่ย อ้าวเหมือนจะไม่มีของนะครับ เฮ้ยมันยิงเข้ามาในนี้เลยเหรอ มึงรีบเหรอเพื่อน แป๊บนะแมทก็จะไม่มี โอ้ my god โอ้ launch pad กูพัง <laughs> หัวโดดแล้วมันติดหัว โอ้ผิดปืน พังหมดพังหมดครับ พังหมดโอ้โห สวัสดีเพื่อนเอาเฮ้ย มีปืนนี่ว่ะ ก็นึกว่าไม่มี นี่คนหรือบอทวะนี่บอทนะครับ โอ้โห อย่าให้กูขึ้นยานได้นะเอ้ามีมา ไม่คนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว please โอเค โอ้โหโอ้โหโดนสแกนด้วยเจริญพร มาเต็ม คนหรือบอทเนี่ย ไหนเมื่อกี้ใครมาสแกนผม อยู่ดีสแกนกลับเอ้ยมันสแกนไอ้นี่ด้วยนะครับพวกกล่องพวกอะไรเงี้ย ยิงมาให้หมดกัน เดี๋ยวดูซิมีกล่อง กล่องยังไม่ได้เปิดด้วยนี่หว่า สวย ยานหมดยังวะ ลงมา ไม่ต้องดูด โอ้ย โดนดีด ลงน้ำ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  นึกว่าจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีบอทอยู่ ลำนี้มันเป็นของบอทเว้ย โอ้ โอ้ โอ้ยเจ็บตายยากตายเย็น ผมว่าจะไปเอาไอ้เนี่ยมันมีอันนี้อยู่นะครับ อันนี้คนหรือบอทเนี่ย ฮะฮะ มันมีรถอยู่นี่ไง เดี๋ยวขอไปเติมเลือดก่อนนะครับเอ้ยมันมีคน มีคนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนหรือบอทวะ น่าจะคนปะ <laughs> คน เดี๋ยวเราขอลงก่อน ขอเติมเกราะกันนะครับ เฮ้ย รังแกคนนี่มันสนุกจังเลย เดี๋ยวเราขอให้เรามีแมทเยอะๆอะไรด้วย มันจะสนุกกว่านี้นะครับ เอ้ามีคนสแกนกูเจอละเจอคน อยู่ตรงนี้เว้ย เฮ้ยผมอยากได้เรือกันว่ะ แต่ก่อนจะเรือกันนะครับกูยิงแม่งก่อนเลย หืมยังไง มันยังไง มันยังไงครับ ยิงให้หมดสามสิบ สามสิบ ตรงนี้ กดผิดกดผิด ยังไง หือ คุณจะบิ้วบิ้วขนาดไหนมันก็ทำอะไรไม่ได้นะบอกเลยช่วยอะไรไม่ได้เอ้าขับรถขับรถเหรอ ขับรถเออขับรถเนี่ยมันก็ได้นะ damage เข้ารถเออโดนตัวโดนตัว อะไรอะไรก็แตกก็แตก ก็แตกนะครับจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโดนตัวเอง สามสิบ มันโดนคนในรถด้วย ตาย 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 โอ้โหโคตรโกง โอเค อุ้ยอันนี้มีของอันนี้ด้วยครับ ของเอ่ออะไรนะ exotic ใช้ด้วยนี่ กล่องธรรมดา ไป รูทแค่นี้พอผมก็ขี้เกียจยิงบอทนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คน เสียงตีนนั้นมันเสียงตีนคน เอาเฮ้ย ตรงนี้นี่เอง ครับนะอยู่ไหนอะ โอ้ เฮ้ยยานยิง ขึ้นยานขึ้นยานก่อนครับจังหวะนี้ มาดิเร็วกันหนอเร็วกันหนอโอ้ยานจะระเบิด เอาตายไอ้นั่นตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยานจะระเบิด โอ้ โอ้บดีบัตรูปโอ้โหกระตุก โอ้ยโอ้ย ผมโดนรังแก เอ้าแล้วนี่ศพใครเนี่ย ทำไมมาตายตรงนี้อุ้ย เร็วกันสีม่วง สีม่วงเลย มึงมึงก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน โอ้ย reload ช้าจริง reload ช้าจริง นี่ ต้องการยาโดยด่วนครับ มียาไหมขอร้อง ไม่มีครับ เหมือนไอตัวข้างหลังมันจะตามมาแล้ว เอามันโดนหมูควิด <laughs> ว้าวเลย ไอหมูบ้าแกทำให้ฉันดูแย่ ไม่แปดเก้า ตายตายก่อนตายก่อน มียาไหม มีแบนเดด บินต่อครับ มีเยอะมีเยอะ เดี๋ยวเข้าวงแล้วก็ปั๊มยากันก่อน โอเคมีคนไหมเนี่ย ตรงนี้ผมจำได้ว่ามันมีผักกาดเออนี่ไง ผมต้องการเกาะห้าสิบอีกครับ มันเหมือนมีเสียงตีนในนี้ด้วยโอ้ ไม่โดนตั้งนัด เอามันมา ใจเย็นไอ้หนุ่ม อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ เป็นนะเนี่ยคนนี้ ก็แตก บูม มันปั๊มยาไปหนึ่งทีแล้วอะ เฮ้ยมันมีของดี เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยละกัน โอ้ เอาโดนลูกตาย
โอเคครับทุกคนสองตาที่แล้วที่เล่นไปเนี่ยมันยังไม่ได้วินเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ผมอัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่มันวินนะครับสองตาติดเลยแต่ว่ามันไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำแบบแนวไฮไลท์ไฮไลท์ละกันนะเดี๋ยวเราจะใส่แค่เสียงปืนเสียงยิงอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นการแถมละกันนะเอาละครับไปดูเลย
ไหนวะ เออ อืมยิงทะลุบิว อืมแปดห้า อ๋อเจอละ ร้อยหก เอาลง ลงไปไหนหนู นี่ ยิงทะลุไปดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยินเสียง ยินเสียงเสียงยานเฮ้ยมันดูดมันดูดมันดูด อย่าดูดกู อย่าดูดโอ้ไม่โดน อย่าดูดอย่าดูดอย่าดูด ลงไปดิเอาตายนั่นน่ะ เขาไม่ตายเหรอ โทนี่กระตาก ไปไหนอะ <laughs> pickaxe แม่งเลย เฮ้ยตรงนั้นมีคน เสร็จโจ เสร็จโจไม่โดน นี่ร้อยเจ็ดสิบโอ้โห นี่ร้อยเจ็ดสิบ ใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้ เลือดก็น้อย เก้าสิบสี่ไปดี เฮ้ยนั้นบอทปะวะนั้นบอท นี่ โอ้ยแต่เกือบตาย ขอสแกนก่อน ตรงนี้เหมือนจะมีเห็นแวบๆเจอละ โอ้ย เป้าไม่นิ่ง อืมร้อยแปดแปดโอ้โห โอ้โห โคตรแรง โอ้ อึ้งอะดิ อึ้งอึ้งอึ้งบอกเลยว่าอึ้ง ดูหน้าดูตาไหนวะ ร้อยสิบหก รัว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  มีคนอยู่ข้างล่าง <laughs> อืม แค่นี้ก็ได้ เย้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องผมด้วยนะครับเอาละครับคลิปต่อไปอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย